สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป เลือกไพ่มาให้จะใช้สำหรับนี้นะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ ชัดเจนนะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ดังนั้นแล้ว อาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น guideline นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ทีนี้เราจะมาดูกันของคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยว่า เขามีใจ ให้กับคุณไหม หรือว่าคุณคิดไปเองนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย เด็กถือดาบ 10 ดาบ 5 เหรียญ ราชินีถือเหรียญ 7 ดาบ ความสัมพันธ์เนี้ยเอาจริงๆแล้วอะเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ เขายังชั่งใจอยู่เลยอะ ยังมีความ ลังเลในความสัมพันธ์ คนนี้จะเป็นคนที่ ถ้าในช่วงนี้นะ เพราะมันเป็น energy ในช่วงนี้ คำตอบเนี้ยมันอาจจะจุก คือเขายังไม่อยากคิดในเรื่องของความรัก อันนี้คือพลังงานก่อนนะคะ เขายังไม่อยากคิดในเรื่องของความรักตอนนี้ แล้วคนนี้ในตอนนี้ที่คุณมาดูคลิป ค่อนข้างมีอารมณ์ พร้อมปะทะ อารมณ์ร้อนตาม แดดหรือเปล่า พอคุณจะไป เขาจะเหมือนยื้อไว้ เหมือนรั้งเอาไว้อยู่เหมือนกันนะ แล้วการมีคุณคอยเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ หรือคอยพูดคุย มันก็ดีต่อเขา อันนี้คือในความคิดของเขาด้วย แล้วเขามีใจหรือว่าคุณคิดไปเอง 1ถ้วย 3ถ้วย ราชาถือไม้เท้าถามว่ามีใจไหมมี แต่เหมือนเขาไม่รีบในเรื่องของความรัก ไม่รู้รีบเรื่องอะไรอยู่ แต่ทีนี้ถามว่าหนึ่งถ้วยเนี่ย คือมีใจนะ แล้วก็ รู้สึกดี รู้สึกว่าคุณ เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่คุยสนุกคนนึงเลย เป็นคนที่แบบ ดูมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหา นะคะ อัศวินถือดาบ สองดาบ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คิดคนเดียว คิดทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ แต่คนนี้จะเป็นคนที่แบบมีความมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจ ในเสน่ห์ของตัวเขาเหมือนกันนะ เหมือนคุณไปเจอคนเจ้าชู้ระดับหนึ่งใช้ได้เลย นะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ คุณลอง เบาพลังงานในการที่โฟกัสไปที่เขาหน่อยสิ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วว่าพอบางอย่างอะค่ะ การได้รับอะ จนเคยชินอะ มันก็จะทำให้เขาอะ ไม่กระตือรือร้นในความสัมพันธ์ นึกออกใช่ไหม ความกระตือรือร้นจากตามหน้าไพ่คือยังมีไม่มากพอ ยังไม่ได้ถูกแรงกระตุ้นอะไรให้เดินหน้าในเรื่องของ ความสัมพันธ์นี้นะ เด็กถือไม้เท้า ยังรักอิสระอยู่เลย เด็กถือไม้เท้าจะคล้ายๆ The Fool แต่เด็กถือไม้เท้าเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ เอาแต่ใจ ด้วย ถามว่าคิดในเรื่องของความสัมพันธ์ไหม คิด ถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันบ่อย นั่นอาจหรือไม่เข้าใจกันบ่อย นั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขายังชะลอในเรื่องของการทำอะไรให้มันชัดเจน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนคนนี้จะเป็นคนที่คบคนด้วยเหตุผลไม่ใช้ความรู้สึก ส่วนถ้าเกิดคุณใช้ความรู้สึกอะ คุณจะมีความรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถามว่าคิดไหมเนี่ยไพ่7เหรียญ คิดนะ เหมือนคิดทบทวน โห คิดวนไปวนมาในเรื่องของความสัมพันธ์ เช่น คบกันแล้วจะดีต่อทั้งคู่ไหม ทั้งคุณและเขาไหม คบกันแล้วจะเป็นยังไง คบกันแล้วจะพากันชีวิตดีขึ้นไหม ประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆคุณมีเสน่ห์ที่เวลาที่คุณโฟกัสที่ตัวคุณเองอะค่ะ คุณจะดูมีเสน่ห์มาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะ อีกอย่างหนึ่ง เขารู้สึกชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้ คุณมีเสน่ห์กับเขานะ จริงๆแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ การแต่งตัว หรือการพูดจานะคะ อีกอย่างหนึ่งถามว่าใจเขาอยากยกระดับไหม อยากจะย้ำว่า The High Pin ก็อยากจะยก แต่ว่าเหมือนกลัวดอกพิกุลจะร่วงอะ หนึ่งดาบ เพราะเวลาที่คนนี้จะต้องตัดสินใจหนึ่งดาบห้าไม้เท้าเขาจะตีกับตัวเอง ทะเลาะกับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะนี่ ความสัมพันธ์เนี้ยไปแบบช้า ช้ามากเลยอะ ช้าจนบางทีหลายคนเลือกที่จะไม่รอ คือเป็นหลักปีนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ใน1อาทิตย์นี้ก็พอนะ ที่คุณมาดูคลิป แต่คลิปเนี้ยไม่ว่าคุณจะมาดูเท่าไหร่ก็นับไปอีก7วันนะคะ ว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง เด็กถือถ้วยจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปจังเลยนะ ราชินีถือไม้เท้า เอ้ย ราชินีถือถ้วย The Empress อ่ะ โอเค ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แก้เกมนะ เหมือนไพ่ออกมาให้แก้เกมมากกว่า คือ The Empress เป็นไพ่แห่ง มากับ The Star เป็นไพ่แห่งสมหวังในความรักนะคะ แต่ถ้าคุณมีความเหนื่อยในเรื่องของความสัมพันธ์ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณเจอความสัมพันธ์ที่ใช่คนนี้ของฉัน คุณจะไม่เหนื่อย ฉะนั้นแล้วถ้าคุณลองอย่างที่บอกไปตั้งแต่ไพ่เปิดชุดกองแรก คุณลองหยุด energy ของการใส่พลังงานไปที่เขาก่อน แล้วกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง The Empress เนี่ยขึ้นมาแนะนำในเรื่องของการฟูมฟักตัวเอง The Empress เป็นผู้หญิงท้องเนาะ การดูแลตัวเอง การทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การเสริมบุคลิก เปลี่ยนลุค เสื้อผ้าหน้าผม รู้ไหมว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้น ทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณน่าจะทำแต่ความต้องการของเขา โดยที่คุณละเลยตัวเอง ถามว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ ถ้าคุณปรับ energy ตามนี้ได้ พอไพ่คือลองกลับมาทำให้ตัวเอง firm ขึ้น firm ขึ้นถึงเราจะลดน้ำหนักไม่ได้แต่ก็ firm ได้ใช่ไหม อ่ะ firm ขึ้น ดื่มน้ำเยอะๆ ความสัมพันธ์อ่ะถามว่ามันช้าก็จริง The Star มันช้าก็จริงแต่ทำยังไงก็ได้ให้คุณไม่เหนื่อยนะคะ มันช้าแต่มันจะเหมือนแบบมันจะดีอ่ะ สถานการณ์มันจะดีขึ้นอยู่เหมือนกันนะ มันเขาก็จะดูแลเอาใจใส่คุณมากยิ่งขึ้น เพราะคุณเริ่มกลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองด้วยเหมือนกัน ไพ่ใบพิเศษอะ คิงถือเหรียญ ไม่ไปไหนแน่นอน ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ และนั่นน่ะ ถึงคราวที่คุณจะต้องตัดสินใจ คุณจะเป็นคนตัดสินใจได้อะ แปดไม้เท้าแล้วความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ จะดีขึ้นโดยที่คุณแบบไม่ได้ทันตั้งตัว หรือเขาจะมีของขวัญ มีบางอย่างเซอร์ไพรส์พาคุณไปออกเดท พาคุณไปเที่ยว เด็กถือเหรียญใช่ แล้วเขาเหมือน จะหาโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ให้ได้ เพราะว่า คุณเป็นสิ่งที่ล้ำค่า หรือแม้กระทั่งคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขาก็เดี๋ยวนะ ยังไม่เสร็จ ขอให้คำแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาที่คุณเหนื่อยอะ แล้วคุณ เขาเรียกว่าทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขอะ แล้วตัวเองมีความสุขจริงๆอะ อย่าละทิ้งสิ่งนั้นนะ เพราะคุณจะเติบโตจากสิ่งนั้นนะคะ อย่าทำตามความต้องการของคนอื่น ทำตามความต้องการของตัวเองบ้าง ขอให้มีความกล้าเข้าไว้ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังทุกๆคนเลยนะคะ